FM นี่ฟังในบริเวณจังหวัดอ่างทอง
เทวาทุกสถาน วิมาน ใหญ่ จงเสด็จจากฟากฟ้ามาไวไว เพื่อจะได้รู้เห็นเป็นพยาน ขออัญเชิญเทวัน หกชั้นห้า ฟ้า จงลงมา เป็นเกณฑ์ เป็นประถม ครั้นว่าได้เลิกดี ที่เป็นมงคล เทพเจ้าทั่วสากล จงลงมา ครานั้นเทพยดาเจ้า เมื่อได้ยินเขาอัญเชิญที่อยู่ในลำเนา เขาเขินเนิน โพภา พระ เสด็จลงแล้ว ตรงมา โยยังเพิ่นพระสุธา ปัทภี แล้วเสด็จประทับคอยยับยั้ง เสด็จลองส่องนาง ประทับที่ เพื่อให้เลิกให้ใช้ ในพิธี เนื่องในงานวันนี้ เป็นพิธี เจริญพระพุทธ ธรรม เปิดหนังสือเล่มใหญ่ไปที่หน้า52นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา ทัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัม สรณังสังฆังสรณัง ชามิโยจักขุมาโมหมลาปการ สามังวะโพนโทสุขโตวิโมตโตมาลาสปัน
สาวินิโม
จยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวินัยยังพลวรันตังศิลสานมามิโลกาสนาทานจวินายการจตัน
เต
จะสาเตชยเสธิหตุสามพันตลาน
ยา
จวินาสเมน
ตุธรรม
โมทโชโยวิยตาสสะทุทาเสสิโลกาสวิโสนทิมัง
ทาง
นิยานิกรธรรมทลาสัทธาเลสาตาวะโหน
สันติกโรสุจิน
นอนธรรมังวรันตังศิลสานมามิโมหะปทาลังอุปสัน
ตถา
หังตันเตชัสสาเตชยเสธิหตุสาม
พัน
ตลายาจวินาสเมนตุสานธรรมเสนาสุขตานุโคโย
โร
กาสปะปวปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชกร
จะสวากขา
ตถามังวิธิตังกโลติสังฆังวลัน
ตัง
ศิลสานมามิพลทานโนพลทางสัมมเสลเทน
ถิง
ตันเตทัสสาเตชยเสธิหตุสาม
พัน
ตลายาจวินาสเมนโตนะโมอะระหะโตสัมมาสัม
พุท
ทัสสมเหสิโนนะโมโอนตมธรรมาสสวัง
ขาต
วัตเตนิทนโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธเสลเททินนโมโอมาตยาน ทาสลตนาตยาสสาทุกังนโมโอมกาเตตาสตาสวาน
ทุ
ตยาสปินโมกาลาปภาเวนวิคาชานโตปัน
ทวานโม
กาลานุภาเวนสุวัติโหตุสามพทานโมกาลาน
สเตเชนวิธี
หิโหมิเตชาวา ย้อนมาที่หน้า39คาถาต่ออายุ อาทิโอนเหสวิชโยธัมโมโลม
เก
อนุตตโลสัพพสัตตหิตานทายตังตวัง
คัน
ทาหิเทวเตปริวัชเชราชทันเดอมโนน
เต
หิปาวะแกพยาแคนาแควิเสพวน
เต
อาการมลเนนวาสาพาสมามลนามน
โต
ทเปตวากาลมาลิตังตาเสวะอนุภาเวนโหตุเทวน
สุขีสัทธา
สวทเสลังสมานทายธรรมังสุจริตังจเลม
ตา
เสวะอนุภาเวนโหตุเทวสุเขสัทธา
เล็ก
กิตังเจนติตังปวน
ชัง
ทาลนังวาจนังคารงปะเลสัง
เต
สนังสุตตวาตาสอายโย
ภวัต
ทาเต เต เปิดไปที่หน้า58ราชตวาโจลตวามโนสตวาอมโนสต
วา
อาคิตวา
กะกะโต
วาปิสาจตวาคานุกตวากันตกต
วา
นาคาตตวาชนปัทโลขตวาอาสาน
ธรรม
มตวาอาสานเทธิตวาอาสัพปุริสตวาจันทหาติอาสเมขคนโกกุลาอหิเวชิกมะนิสาปฏิปิอาชตลาชโสการามหิสายาคลาคสาเทหินานาพยตวานานาลอน
คโต วา
นานาอุปัฏฐวตวาอารัง
ขัง
ขันหันตุปนิธานตปาทายตถาคตาสาทาสปาน
มิโย
ทาสะอุปปาลมิโยทาสปลมัตถปะลมิโยปัญจมหาปเลจาม
เก
เตโสจริยาปัจฉิมาภเวงคาภาวัง
กัน
เตงชาเตงอภิเนขมนังปทานจริยังโพธิปัลลัง
เก
มาลวิชยังสาพันยุตยานาปฏิเวม
ทางนวโร
โกตรธรรมเมติสามเพปิเมโพธคุณเนอาวัตชิตวาเวสาลิยาเตสุปากาลันตะเลสุติยามาราเตงปะเรน
ทาง
กรนโตอายสมาอานันทาน
เถ
โลวิยการุญยจิตตังอุปัฏฐเปตวากติสัตตสหัสเสสุจัง
กวาเรสุเทว
วัตายาสานามปฏิคานหันติยานจเวม
สา
ลิยามปุเลโลคามมโนสโทเพขสัม
ปวด
ตันติวิธรรมพยังเขปมันตลทาเปสิปเลน
ตันตัม
พนามเห ยานิทโพตานิสมาคตานิพม
มา
นิวายานิวอันตะเลเขสาเพวะโพน
ตา
สุมนาภวันโตอัทปิสากาจสุนันตุภาสิตาตาสมาหิโพตานิสาเมทัสสาเพเมต
ตัง
กโรธรรม
ธรรม
นุสยาปชายทิวาจลาโตจหลานติเยภเลง
ตาสมา
หิเนลาคาถาปมาตายังเกณจิเวตังอิทวาหุลัง
วา
สาเคสุวายังรัตนังปเนม
ตัง
นันโนสมังอาทิตถาคเตนะอิธามปิโพน
เท
รัตนังปเนตังเอเตนะสาเจนะสุวัติโหตุขยังวิลาม
ขัง
อมตังปเนตังยถาจักขาสากยมุเนสมาหิตน
นาเต นธรรม
แม่นสมาธิเกณจิธรรมปิธรรมเมรัตนังปเนม
ตัง
เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยามพ้นทเสน
โถ
ปริวันนเยสุเจงสมาธิมานันตริกันยมาหุสมาธินาม
แต่
นัสมนเวชติอิธามปิ
ธรรมเป
รัตนังปเนตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหน
ตุเยปุ
คลาอัตสตังปัสสาทาจาตาเลตานิโยคานิหอนติเตม
ทา
กินายาสุขตาสสาวกาเอเตสุเทนานิมหาม
ภรา
นิธามปิสังเครัตนังปเนตังเอเตนะสาน
เกนะสุวัตถิโห
ตุเยโสปโยตามนสาท